สิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นตัวกำหนดให้คุณนะคะเกิดการแสดงออกเกิดพฤติกรรมเกิดอารมณ์ความรู้สึกนะเกิด identity อย่างหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้ปัจจุบันขณะนี้คุณมีชีวิตแบบนี้นั่นแหละค่ะมันมีเพียงตัวเดียวเท่านั้นและใครหลายๆคนไม่เคยรู้เขาก็ออกไปค่ะเออเปลี่ยนแปลงตัวเองทำตัวเองเอาออกไปทั้งหมดคุณไม่ได้เป็นตัวเองเลยค่ะซึ่งตรงนี้มันจะทำให้พลังงานเราหดสั้นลงเรื่อยๆสิ่งที่เป็นตัวอันตรายนั่นก็คือความกลัวค่ะที่รักความกลัวไม่ว่าคุณจะได้รับมาจากอดีตนะคะเหตุการณ์ในอดีตที่คุณเคยเจ็บปวดมาก่อนแล้วคุณรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยคุณก็เลยค่ะเอาพลังงานทั้งหมดค่ะไปอยู่ที่สมองและไปอยู่ในสมองส่วนหลังค่ะซึ่งสมองส่วนหน้ามันเป็นสิ่งที่คุณควรที่จะต้องใช้แต่คุณกลัวเจ็บค่ะคุณก็เลยเอาพลังงานทั้งหมดไปปกป้องตัวเองไปอยู่ที่สมองส่วนท้ายนั่นคือสาเหตุค่ะคุณก็เลยใช้สมองเยอะมากๆคุณอยู่ในโหมดเอาตัวรอดแล้วนะที่รักซึ่งความกลัวตัวนี้เป็นตัวไดฟ์พลังงานทั้งหมดค่ะทำให้คุณเกิดพฤติกรรมแบบนั้นเกิดความรู้สึกแบบนั้นกลายเป็นตัวตนแบบนี้คุณก็เลยเอาพลังงานทั้งหมดออกไปเพื่อที่จะเอาตัวรอดให้อยู่ในสถานการณ์นั้นคุณเลยไม่เคยเป็นตัวเองสักทีหนึ่งเพราะคุณต้องการเอาพลังงานออกไปถ่ายออกไปให้คนรักไปให้คนเห็นคุณค่าไปให้คนชื่นชมคุณค่ะและเมื่อนั้นพลังภายในคุณก็เลยไม่เคยเป็นตัวเองสักทีหนึ่งพลังงานคุณจะค่อยๆหดสั้นลงเรื่อยๆจนคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นใครกันแน่ นี่คือสิ่งหนึ่งนั่นคือข้างในคุณขาดค่ะคุณควรที่จะต้องทำก็คือว่าคุณกลับมารักตัวเองให้ได้ดึงพลังงานค่ะทั้งหมดกลับมาอยู่คอพลังงานนี้และเพียงซื่อสัตย์กับหัวใจตัวคุณเองค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงคุณกำลังมีอารมณ์ความรู้สึกยังไงและ express ค่ะแสดงมันออกมาจริงๆจากหัวใจของคุณค่ะคุณจะกล้าที่จะปฏิเสธใครบางคนคุณที่จะกล้าไม่ทำอะไรก็ได้ที่คุณไม่อยากทำคุณจะเซตขอบเขตให้กับตัวเองค่ะไม่ว่าใครที่ทำร้ายฉันฉันจะกลับมาซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆว่านี่ฉันกำลังทุกข์อยู่ฉันไม่เอาแล้วเพียงเท่านี้พฤติกรรมคุณเปลี่ยนเพราะคุณเริ่มจับตั้งแต่ความคิดอารมณ์ความรู้สึกและซื่อสัตย์กับตัวเองจริงซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองจริงๆเท่านี้จริงๆค่ะที่รักที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ โดยการที่คุณซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองและสิ่งนี้ค่ะจะทำให้โลกภายในของคุณเปลี่ยนเมื่อโลกภายในคุณเปลี่ยนกระบวนการเยียวยาจึงเกิดขึ้นเรียกว่า healing journey ของคุณจะเกิดขึ้นจริงๆโลกภายในเปลี่ยนโลกภายนอกเปลี่ยนค่ะคุณจะดึงคนที่มีคุณค่าตามคุณค่าภายในพลังตัวคุณคุณจะดึงดูดคนที่มีรักแท้คนที่มาช่วยอุปถัมภ์ดูแลคุณค่ะด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับคุณอย่างแน่นอนค่ะถ้าใครชอบวิดีโอสาระดีๆแบบนี้กดติดตามไว้ในช่อง TikTok Facebook และ YouTube นะคะที่ชื่อว่า Minim Studio กลับมารักตัวเองและซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองกันบ่อยๆนะคะทุกคน